วันนี้นะคะนาก็จะมา สอนทำสูตรผัดผงกะหรี่ปูนะคะ วันนี้ได้ปูมาสดๆเลย นี่ปูเนื้อนะคะ จะมาทำผัดผงกะหรี่นะคะ เป็นสูตรที่นาทำขายที่ร้านนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงมาดูวิธีการทำกันนะคะ ส่วนน้ำซอสนะคะ นาจะทำให้สำเร็จก่อนแล้วนาค่อยจะเอาลงไปผัดนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะตอกไข่ลงไปนะคะ พอเสร็จแล้วก็ใส่นม นมข้นจืดนะคะ ผงกะหรี่ ผงเคอรี่ นาจะใส่ไปสองช้อน สาม ช้อนนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ เสร็จแล้วนาก็จะใส่ ซอสน้ำมันหอยนะคะ ซอสหอยนางรม อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ปรุงรสซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันพริกเผานะคะ หรือจะใช้พริกเผาก็ได้นะคะ ใช้น้ำมันพริกเผาลงไป สาม ชอบให้สีสันสวยงามก็ใส่ไปเยอะๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตีให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมกระทะนะคะ เตรียมกระทะ เจียวกระเทียม อันนี้ใส่เยอะหน่อย เพราะว่าเราใช้ปริมาณเยอะนะคะ ปู หนึ่งกิโลครึ่ง เราจะเจียวกระเทียมให้หอม เจียวนะคะ ก็เริ่มหอมแล้วนะคะ นาก็จะใส่หอมที่หั่นลูกเต๋าไปนะคะ บางร้านจะหั่นเป็นยาว หั่นฝอยหรือว่าแล้วแต่นะคะ แต่ส่วนนานะคะ จะหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ผัดไปสักพักพอหอมแล้ว เราค่อยจะใส่เนื้อปูลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อปูนะคะ ลงไปเลย อันนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานะคะ ค่อนข้างจะใช้เวลา เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึง น้ำอยู่ไหน น้ำลงไป เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ อ่า ปิดฝาทิ้งไว้อย่างนี้จนสุกแล้วเราค่อยจะมาปรุงรสนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ ผ่านไปสักพักนะคะ สักประมาณห้านาทีได้เนาะ ห้านาทีได้เราก็จะมากลับ กลับโอ้นะคะ โอ้กลิ่นหอมเชียว โอ้หอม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 มาก นี่เราจะก็จะกลับปูนะคะ เราก็จะทิ้งไว้อีกสักประมาณ เจ็ดนาทีนะคะ เนื้อปูก็จะสุก นี่นะคะ ตอนนี้เนื้อปูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ พอเนื้อปูเริ่มสุกเราก็จะมาใส่น้ำที่เราทำไว้นะคะ น้ำผัดที่เราทำไว้ อันนี้นะคะมันไม่มีไอเนี่ยมันแล้วแต่ขนาดของ ปูหรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆที่เราจะใช้ดังนั้นเครื่องปรุงอ่ะมันก็จะต้องเพิ่มขนาดตาม ตามปริมาณของเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าเห็นว่าสีสันมันยังไม่สวย ก็ให้เติมให้เพิ่มไปนะคะ อ๋อตัวนี้ลืมตัดสวยนะ เดี๋ยวเราเพิ่มสีด้วยน้ำมันน้ำมันพริกเผานะคะให้มันสีสันสวยงาม แล้วค่อยปรุงเพิ่มนะคะเดี๋ยวค่อยชิมแล้วก็ปรุงเพิ่ม โอ้ยสวยงามมาก เมนูนี้นะคะส่วนมากลูกค้าจะไม่ได้ไม่สั่งปูเพราะว่าปูเนี่ยไม่อยู่ในเมนูนะนาจะมีพวกเนื้อไก่เนื้อสัตว์ต่างๆแล้วก็เป็นกุ้งเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็อยากเอามาทำให้ดู แล้วก็เดี๋ยวเราชิมรสกัน เพิ่มน้ำปลานิดนึงก็จะได้ละ เสร็จแล้วเราก็จะลงขึ้นช่ายนะคะก็จะโรยขึ้นช่าย ขึ้นช่ายปลูกที่นี่นะ เดี๋ยวเราค่อยโรยหน้าอีกทีนึง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆหลายๆคนบอกเอ๊ะต้องซื้อผงสำเร็จรูปไม่ต้องเลยนะคะไม่จำเป็นเลยนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปใส่จานเสิร์ฟกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้มันจะต้องเป็น top นะเห็นไหมตัวนี้จะเป็น top ตรงนี้นี่ แม่ก็ตัดใหม่ ตัดให้สวยงามใช้มือเลยค่ะใช้มือโอ้เราจะตัดให้สวยงาม แต่แทนเสร็จแล้วนะคะจานนี้ใหญ่มากใหญ่กว่าตัวนาอีกนะคะใหญ่กว่าตัวแม่ค้าอีกนะคะก็เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะเดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ